ายไทยไม่มีใครลงนามรับรองนะ ดังนั้นในข้อตกลงเบื้องต้นกำหนดไว้ว่าถ้าแผนที่นี้หรือเอกสารใดๆไม่มีฝ่ายไทยรับรองถือว่ายังใช้ไม่ได้ ดังนั้นต้องย้ำนะครับพี่น้อง ผมยกตัวอย่างพี่น้องเห็นนะครับว่าทำไมเราต้องย้ำเรื่องแผนที่1:200,000เพราะว่า มันเป็นแผนที่ที่เอื้อประโยชน์ให้กับกัมพูชา ผมบอกพี่น้องฟังเลยพี่น้องคงจำได้ ตอนที่จะประชุม GBC ที่พนมเปญ พี่น้องจำได้ไหมเขมรบอกว่าจะไม่คุย4จุด จะไม่คุยเรื่องภาษาตามทมตาควายตามโต๊ดและช่องบกก็เพราะว่าถ้าแผนที่แล้วไอ้พวกนี้เขมรมันจะเป็นคนได้รับประโยชน์ ดีไม่ดีภูมะเขือที่เราเสียชีวิตของทหารหารน่ะ ถ้า1:200,000มันจะกลับไปเป็นของเขมรทันทีครับ ดังนั้นสิทธิอันชอบธรรมของประเทศไทยของเราคือในเมื่อเราไม่ได้ลงนามรับรองจนถึงป่านนี้แล้วยังไม่มีการลงนามรับรอง การที่เอาแผนที่1:200,000เข้าไปใน MOU 43 จึงไม่มีความชอบธรรมครับพี่น้องครับ และสิ่งที่ต้องย้ำให้กับพี่น้องเข้าใจ การยกเลิก เรื่องเฉพาะ MOU 43 ไม่ง่ายนะฮะ เนื่องจากว่ารัฐบาลของประเทศไทยในปีพ.ศ. 2554 ได้ไปลงทะเบียนกับทางสหประชาชาติ เพื่อหวังว่าถ้ามีปัญหาอะไรรายงานสหประชาชาติ แต่หลังจาก ผมย้ำนะฮะ ผมคิดว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นความไม่เข้าใจหรืออ่อนด้อยของข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศที่คิดว่าเราได้ประโยชน์ต่อแผนที่1:200,000ย้ำนะครับว่าเราเสียประโยชน์ แต่มันเป็นความโชคดี ในเมื่ออนุสัญญาที่เกี่ยวข้องกับสหประชาชาตินั่นคืออนุสัญญาเวียนนาเขากำหนดไว้ชัดเจนว่า ถ้าสองชาติ มีการตกลงทวิภาคีแม้จะเป็นสนธิสัญญา ถ้าชาติใดชาติหนึ่งละเมิดอีกชาติหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะยกเลิกฝ่ายเดียวได้ ดังนั้น MOU 43 เนี่ยเขมรละเมิดมาตลอด ยิงใส่โรงพยาบาลละเมิดไหม ยิงใส่ปั๊มน้ำมันละเมิดไหม ขุดภูเรือละเมิดไหม วางกับดักกับระเบิดละเมิดไหมพวกนี้คือการละเมิดดังนั้นประเทศไทยจึงมีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะยกเลิก MOU 43 ฝ่ายเดียวนะครับ บางคนบอกว่าถ้ายกเลิกไปแล้วเดี๋ยวต่างชาติจะเข้ามาแทรกแซง ผมย้ำนะครับว่า MOU 43 เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2543 GBC G คือ General เป็นเรื่องทั่วไปเป็นเรื่องของทางกลาโหมเขาเกิดขึ้นปีพ.ศ. 2538 JBC นะเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2540 แม้ ยกเลิก MOU 43 แล้วไทยกับเขมรถ้าจะคุยกันยังมี ข้อตกลงที่สามารถเจรจากันได้ดังนั้นไม่ต้องกลัวฮะ แต่วันนี้ผมย้ำพวกเรานะครับว่าเขมรคือภัยความมั่นคงต่อประเทศชาติของเราครับพี่น้อง นั้นผมสรุปเฉพาะแค่นี้ประเด็นนี้นะย้ำนะครับว่าปัญหาคือแผนที่1:200,000 ในส่วน MOU 44 จริงๆแล้วภาษาทางทะเลมันเยอะนะมันมีเส้นทั้งหมด6เส้นพี่น้องไม่ต้องรู้จักครับ ไม่ว่าจะเป็นทะเลฐาน เส้นทะเลต่อเนื่อง เส้น เขตเศรษฐกิจเฉพาะเส้นทะเลหลวงพี่น้องไม่ต้องไปจำไม่ต้องไปสนใจพี่น้องรู้จักเส้นเดียวพอคือเส้นไหล่ทวีปหลักง่ายๆแค่นี้ เราประกาศเขตเขาเรียกว่าเขตทะเลฐานซึ่งพวกนี้พี่น้องไม่ต้องรู้จักเอาง่ายๆเราประกาศปี 13 เขมรเลยมาประกาศเขตไหล่ทวีปผ่านเกาะกูดซึ่งในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนเขาทำนะ การที่ประกาศเขตไหล่ทวีปผ่านเกาะของอีกประเทศหนึ่งในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนเขาทำเราจึงมาประกาศในปีพ.ศ. 2516 ซึ่งประเทศไทยของเราเป็นสุภาพบุรุษ ที่ประกาศหลักการทางทะเลพวกนี้เป็นไปตามกฎหมายทางทะเลสากลนะย้ำเราประกาศแบบมีกฎหมายรับรอง แต่เขมรประกาศไม่มีกฎหมายรับรอง ปรากฏว่า MOU 44 ไปยอมรับว่ามันมีอยู่จริงของเส้นที่เขมรที่เรียกว่าประกาศแบบไม่มีกฎหมายรับรอง และเราก็กลับไปยอมรับว่ามี พื้นที่ทับซ้อนเกิดขึ้น ผมถึงบอกว่าเอาเฉพาะแค่นี้การขัดพระบรมราชโองการและเขมรประกาศเส้นนี้ไม่มีกฎหมายรับรองเราก็มีความชอบธรรมที่จะยกเลิกอยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่ผมจะฟ้องกับพี่น้องนะครับว่า ในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ย MOU 44 มันเกิดมาเพราะความงกของนักการเมืองครับ เนื่องจากว่ามันมีผลประโยชน์ทางทะเล โดยที่ไม่สนใจว่าอนาคตประเทศชาติจะเสียหรือมีปัญหาเขตแดนทางทะเล นี่คือภาพรวมที่ผมสรุปให้น้องฟังสั้นๆและคำถามถามว่า วันนี้ MOU ทั้ง 43 และ 44 จะยกเลิกแบบไหน รัฐบาลบอกว่าจะใช้ประชามติ ผมย้ำนะครับว่าประชามติถามว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศจะไปรู้เรื่อง MOU 43 44 มากขนาดไหน ดีไม่ดีเนี่ยถ้าทำอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าล็อกท่าทีของรัฐบาลต่อประชามติ ผมจึงอยากจะเรียกร้องไปยังรัฐบาลว่ารัฐบาล คุณอนุทิน พวกคุณต้องใช้ความกล้าหาญ ที่ใช้อำนาจของรัฐบาลยกเลิก MOU ทั้งสองฉบับด้วยรัฐบาลเองครับ นี่คือบทสรุปที่ผมสรุปให้น้องฟังนะครับและท้ายที่สุดนี้ฝากสั้นๆว่า ตราบใดที่ระบบการเมืองไทย ยังปล่อยให้ทุนสามานมาครอบงำพรรคการเมืองหรือครอบงำระบบการเมืองมันจะแก้รัฐธรรมนูญไม่รู้จบครับขอให้พวกเราช่วยกันในการปกป้องรัฐธรรมนูญครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยว